นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม B-SUV ที่ชาร์จไฟ DC เร็วที่สุดในตลาดเมืองไทยครับ ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นที่ให้มาเหนือกว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันพอสมควรนะครับ ด้วยราคา 7.9 แสนบาท วิ่งไกล 516 กิโลเมตร กับการชาร์จไฟเร็วที่สุดในกลุ่ม B-SUV ทุกรุ่นย่อยของ leapmotor B10 จะได้ระบบความปลอดภัย ADAS ทั้งหมด 17 รายการครับ นี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า B-SUV ที่แทบจะเท่ากันในกลุ่ม C-SUV แล้วนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกันหน่อยนะครับ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ในเมืองไทยนะครับ หลายคนน่าจะทราบกันไปแล้วว่าเป็นการเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง leapmotor B10 นั่นเองสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ก็จะอยู่ในพิกัด B-SUV นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวออกมาเป็นคู่แข่งของทั้ง MG S5 EV นะครับ Deepal S05 BYD Atto 3 หรือแม้กระทั่ง Jaecoo 5 EV นั่นเองครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันว่าสำหรับ leapmotor B10 หรือว่า B10 คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง พอที่จะแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดเมืองไทยหรือไม่ โดยทาง leapmotor B10 นั้นมีการเปิดตัวออกมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นนั้นใช้ชื่อว่า Life รุ่นกลางคือรุ่น Style และรุ่นท็อปสุดของเขาก็คือรุ่น Design ครับ โดยราคานั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 698,000 บาทนะครับ รุ่นกลาง 758,000 บาท และรุ่นท็อปอยู่ที่ 798,000 บาทครับ ซึ่งในช่วงแรกของการเปิดตัวนะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษสำหรับ 1,000 คันแรกนะครับ ใครที่จองเข้าไปก่อนนั้น ก็จะได้รับส่วนลดมูลค่า 10,000 บาทครับ ในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันหน่อยว่าสำหรับ leapmotor B10 คันนี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง และ EV คันนี้จะเหมาะกับใครครับ ก่อนที่จะไปถึงในเรื่องว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เหมาะกับใคร เดี๋ยวเรามาดูสเปคเบื้องต้นของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ ว่ามีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง และ leapmotor นั้นให้อะไรมาบ้างสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ เบื้องต้นครับในเรื่องของ Dimension นั้นสำหรับ leapmotor B10 จะมาพร้อมกับมิติตัวถังเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับในกลุ่มเดียวกันในกลุ่ม B-SUV นะครับด้านมิติความยาวของรถนั้นอยู่ที่ 4,515 มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ 1,885 มิลลิเมตรความสูง 1,655 มิลลิเมตรครับส่วนระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,735 มิลลิเมตรมีระยะต่ำสุดถึงพื้นอยู่ที่ 170 มิลลิเมตรครับแต่เมื่อฟังตัวเลขนะครับหลายคนก็อาจจะจินตนาการไม่ออกว่าตัวถังเนี่ยใหญ่เท่าไหร่ล่ะ ถ้าเทียบง่ายๆนะครับทุกคนครับสำหรับ Leapmotor B10 นั้นจะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าในทุกมิตินะครับเมื่อเทียบกับ Jaecoo 5 EV ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไป ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ Jaecoo 5 EV ครับซึ่งในฝั่งของ Leapmotor B10 นั้นจะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าครับและนอกจากจุดเด่นในเรื่องของ Dimension ตัวรถแล้ว ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Leapmotor B10 ก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันครับ โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เป็น 2 ล้อหลังนะครับ ซึ่งในกลุ่ม B-SUV นั้นนะครับ มีรถเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง จะมีก็ MG S5 EV นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม EV ที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเช่นเดียวกัน สำหรับในฝั่งของ Leapmotor B10 นั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวครับ 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางค่ายเคลมไว้ที่ 8 วินาทีนะครับ โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยทั้ง 3 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Life รุ่น Style หรือว่ารุ่น Design นั้น จะได้ขุมพลังเดียวกันทั้งหมดครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นจะมีการแบ่งทำตลาด 2 สเปค ก็คือ รุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่น Life นะครับ จะได้แบตเตอรี่ขนาดความจุ 56.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ เป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ 400 โวลต์ ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ 422 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ โดยในรุ่น Life นั้นจะรองรับการชาร์จไฟ DC 140 กิโลวัตต์ครับ โดยจะสามารถชาร์จไฟจาก 30 ถึง 80% โดยใช้เวลาประมาณ 18 นาทีเท่านั้นครับ ส่วนการชาร์จไฟ AC นั้นจะรองรับที่ 11 กิโลวัตต์ ส่วนในรุ่น Style และรุ่น Design นั้นจะได้แบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้น โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุที่ 67.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 516 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ครับ และหนึ่งจุดที่น่าสนใจอย่างมากครับ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม B-SUV ที่รองรับการชาร์จไฟ DC เร็วที่สุดในตลาดเมืองไทยครับ โดยในรุ่น Style และรุ่น Design นั้นจะสามารถรองรับการชาร์จไฟ DC ได้สูงถึง 168 กิโลวัตต์ครับ โดยจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 30 ถึง 80% นั้น โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้น นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่จะทำให้ Leapmotor B10 นั้นเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่อุ่นใจได้เมื่อคุณต้องเดินทางไกลครับ นั่นคือสเปคของขุมพลังขับเคลื่อนและชุดแบตเตอรี่ของรถครับ ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นที่ให้มาเหนือกว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันพอสมควรนะครับ และนอกจากสเปคของขุมพลังและชุดแบตเตอรี่ที่ให้มาเหนือกว่าคู่แข่งแล้ว ในเรื่องสเปคอื่นๆของตัวรถนั้นก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ภายในของรถนั้นถูกตกแต่งด้วยวัสดุที่มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับในรุ่นท็อปสำหรับในรุ่นท็อปนะครับจะมาพร้อมกับเบาะนั่งที่เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับโดยเบาะคู่หน้านั้นจะมาพร้อมกับระบบปรับทิศทางด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับระบบเป่าลมระบายอากาศมาให้ด้วย คอนโซลหน้าของรถนั้นจะมีการติดตั้งหน้าจอ 2 หน้าจอนะครับทุกคน โดยหน้าจอส่วนกลางนั้นจะมีขนาด 14.6 นิ้ว โดยจะทำหน้าที่เป็นทั้งหน้าจอสั่งงานตัวรถ และเป็นระบบความบันเทิงของรถด้วย ขณะที่หลังพวงมาลัยของรถจะเป็นหน้าจอคลัสเตอร์ขนาด 8.8 นิ้วแบบ Full Digital ครับทำหน้าที่แสดงข้อมูลการขับขี่ของตัวรถอย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบต่างๆนะครับ รวมไปถึงการดึงข้อมูลแผนที่จากหน้าจอหลักมาแสดงบนหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วหลังพวงมาลัยก็สามารถทำได้ครับ ตัวหลังคาของรถนั้นจะเป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof บานใหญ่เต็มบานนะครับ พร้อมกับการติดตั้งม่านบังแดดที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาให้ด้วย ติดตั้งลำโพงรอบคัน 12 ตำแหน่งในรุ่นท็อปครับ ขณะที่รุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนั้นจะได้ลำโพง 6 ตำแหน่ง และเพื่อเพิ่มอรรถรสและบรรยากาศในการขับขี่ก็มาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศหรือว่า Ambient Light 64 เฉดสีครับ ส่วนใครที่เป็นสายเดินทางหรือว่าต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์ ตัวรถนั้นมาพร้อมกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย 430 ลิตรครับ และสามารถเพิ่มเป็น 1,700 ลิตรได้ เมื่อเราพับเบาะแถวที่ 2 ลงครับ และใต้ฝากระโปรงด้านหน้านั้นก็มีฟรังที่สามารถเก็บของได้อีก 25 ลิตรครับ และที่สำคัญครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนั้น ทุกรุ่นย่อยของ Leapmotor B10 ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปจะได้ระบบความปลอดภัย ADAS ทั้งหมด 17 รายการครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นการใส่ใจด้านความปลอดภัยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปกันเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าสเปคของทั้ง 3 รุ่นย่อยนั้นจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ก็ยังมีบางจุดนะครับที่ในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนั้นจะไม่ได้เหมือนกันกับในรุ่นท็อปครับ โดยความแตกต่างนั้นจะมีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ผมบอกไปข้างต้น ในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนั้นจะได้เบาะนั่งที่เป็นวัสดุผ้านะครับ และการปรับเบาะนั้นก็จะทำได้ด้วยระบบ manual ครับ ประตูท้ายที่เป็นแบบไฟฟ้านั้นจะมีให้ในเฉพาะรุ่นท็อป โดยในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนั้นจะเป็นระบบเปิดปิดด้วยมือครับ ขณะที่ไฟ Ambient Light 64 เฉดสีนั้นก็จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเช่นเดียวกันครับ โดยรวมแล้วนะครับเมื่อเราดูจากสเปคของตัวรถนั้น และก็จากงานเปิดตัวเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา จากที่ผมได้ลองสัมผัสนะครับในความคุ้มค่าในด้านของราคานะครับผมมองว่าในรุ่นท็อปนั้นถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดนะครับเนื่องจากว่าตัวเบาะนั่งนั้นให้สัมผัสที่ดีกว่ากันเยอะพอสมควรนะครับยังไม่รวมไปถึงในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งาน เช่นประตูท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้าด้วยครับ แล้วรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เหมาะกับใครครับเมื่อเทียบกับกลุ่มเดียวกันในตลาด B-SUV ในประเทศไทย ข้อแรกเลยครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ที่ขับสนุกช่วงล่างดีและเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อหลังครับด้วยแพลตฟอร์มของรถครับเป็นแพลตฟอร์มรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนามาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ Leapmotor B10 นั้นจะเป็นกระจายน้ำหนักหน้าหลังแบบ 50/50 นะครับโดยเฉพาะในส่วนของช่วงล่างนั้นเป็นการร่วมมือการพัฒนาและออกแบบกับ Maserati นะครับซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่หลายคนรู้จักกัน ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เป็นทั้งรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความอเนกประสงค์ การขับขี่ที่ดีและช่วงล่างที่ไว้ใจได้ครับ และแน่นอนครับ เมื่อเป็นรถยนต์ที่เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อหลังนั้น ก็จะให้ความสนุกและ feeling ในการขับขี่ที่ดีกว่ารถยนต์ที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 2 ครับ รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถยนต์ที่มีความอเนกประสงค์ มีความกว้างขวาง และเดินทางได้อย่างสะดวกสบายครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับสำหรับ Leapmotor B10 นั้นมาพร้อมกับ Dimension ตัวถังที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับในกลุ่มเดียวกันที่อยู่ในกลุ่ม B segment นะครับ ถ้าเทียบตัวเลข Dimension ของรถโดยรวมแล้ว นี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้า B SUV ที่แทบจะเท่ากันในกลุ่ม C SUV แล้วนะครับ แน่นอนครับด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่ก็จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย หรือว่าถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องเดินทางไกลและต้องขนของเป็นประจำ รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ กับระยะทางที่เขาวิ่งได้ถึง 516 กิโลเมตร และที่สำคัญครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เหมาะอย่างมากครับสำหรับสายเดินทางไกล เนื่องจากว่าตัวรถนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จเร็วที่สุดแล้วในกลุ่ม B-SUV ในตลาดเมืองไทยครับ ด้วยการรองรับการชาร์จไฟ DC ได้สูงถึง 168 กิโลวัตต์นะครับ การชาร์จไฟจาก 30-80% ในเวลา 20 นาทีนั้น การเดินทางไกลของคุณเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจอดชาร์จนานอีกต่อไปนะครับ ด้วยการจอดชาร์จในระยะเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนั้น ก็ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้พร้อมเดินทางต่อแล้วครับ และข้อสุดท้ายครับ รถยนต์ไฟฟ้า Leapmotor B10 คันนี้เหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ที่เลือกใช้วัสดุดีในราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไปครับ จากที่ได้ลองสัมผัสรถคันจริงไปแล้วในช่วงงานเปิดตัวนะครับทุกคนครับสำหรับ Leapmotor B10 นั้น ภายในภายนอกงานประกอบอะไรต่างๆ ตัวรถนั้นถือว่าทำมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดยสรุปรวมแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวของ Leapmotor B10 ในตลาดเมืองไทยในรอบนี้นะครับก็ถือว่าทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับภาพรวมในกลุ่มตลาด BSUV แม้ว่าจะมีหลายคนนะครับเปรียบเทียบกับคู่แข่งในบางรุ่นนะครับที่มีราคาถูกกว่านี้ แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับทุกคนครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีดีหลายอย่างนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาระยะทางการวิ่งที่ไกลกว่า ความเร็วในการชาร์จที่สูงกว่า หรือว่าวัสดุของรถที่ถูกเลือกใช้ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ได้ไปสัมผัสเนี่ยน่าจะรู้สึกได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับรถยนต์1คันนั้น เราจะดูเฉพาะในเรื่องของสเปคและระยะทางการวิ่งก็คงจะไม่ใช่ทีเดียวนะครับ ในเรื่องบริการหลังการขายนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกับการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสัก1คันนะครับหากทางค่ายมีบริการหลังการขายที่ดีและรวดเร็วเพียงพอ มีการสำรองอะไหล่ให้ลูกค้าอย่างเพียงพอ ถ้าทุกอย่างสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ ผมเชื่อว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้สดใสอย่างแน่นอนครับในตลาดเมืองไทย และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หลังการเปิดตัวของ Leapmotor B10 คันนี้ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในกลุ่ม B-SUV ในตลาดเมืองไทย ด้วยราคา 7.9 แสนบาท วิ่งไกล 516 กิโลเมตร กับการชาร์จไฟเร็วที่สุดในกลุ่ม B-SUV ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ